โอ้มดแดงหลายคักมื้อนี้ สวัสดีครับมื้อนี้สิพาแหย่ไข่มดแดง เอาไปแกงใส่ผักหวานครับ นี่ละนำป่ายางนี่ละมื้อนี้ สิหมานบ่หมานจั่งใดก็ ไปเบิ่งนำกันครับผม ลุย ทางทางเข้า รังมดแดง มีไข่บ่ลุง โอ้ตรงอยู่ นี่รังแรก แป้งหุย
เขาเรียบร้อยแล้ว
เป็นแป้งมันนะครับแป้งมัน
เขาบ่เอาแล้วตัวเขาบอกว่าเขาบ่เอาแล้ว
อืมเสร็จแล้วก็แข้งไว้ให้มันย่างออกว่าซั่นเพิ่นว่า
แล้วเขาก็บ่เอา
เอ๊ะเอ๊ะฮะ มื้อนี้แผนกถือคุย่างนำก้นครับ อ่า นี่ละ สองลัง ทำนี้ก่อน ย่างหาเลาะนำป่ายางแล้วครับมื้อนี้ โอ้ รังมดแดงครับบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ อันนี้รังเก่าครับเนี่ยถ้าเป็นเป็นใบแห้งๆ บ่แม่นง่ายเลยครับนี่กว่าที่ถางเข้ามากว่าที่ แหย่เข้าไปถึงมดกัด สามร้อยห้าสิบบาทนี่ถือว่าถูกเด้อครับไปซื้อนำตลาดนี่สี่ร้อยห้าร้อยพุ่นเด้ครับ อันนี้อยู่บ้านเจ้าของมัน มาหาแหย่กินเอาตัวอยากกิน อาหารชั้นสูงครับ นี่ป้องกัน มีเทคนิคของเพิ่นตัว ควร
มันไข่กัน
อืมหูออกหูไหลเฮ็ดแห้งไหลแม่
ยังไข่ก่อน มันจะแม่
โอ้มื้อนี้ไข่งามมื้อนี้
เขาก็บ่เอาละ
โรยแป้งมัน ให้มันอันเป็นหยังก็ปะให้มันหนีเตะ มันบ่ธรรมดาเด้ครับมันกัดเด้ อ่าได้มาแล้วไข่มดแดงครับ โอ้สดคุรูเลยบัดนี้ ที่ขาดไปครับมื้อนี้เมนูสำคัญครับ แกงผักหวานได้อมื้อนี้ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง มื้อแลงจัดเลยครับ
สอน
อ่าใส่ผักหวานลงไปนะครับแล้วก็คนจะน้อยนะครับ ข่าตะไคร้ บักพริก โอ้บ่แม่นข่าบัดเดะ บัก
ไข่
ตะไคร้บักพริกกระเทียมหอม อ่า
เอาน้ำปลาแดกใส่
น้ำปลาแดกใส่
เออสักพี่มาตัก
น้ำปลาแดกทัพพีหนึ่งติ อ่าปลาแดกใส่ตัว เรียบร้อย วันนี้ก็มดแดงบัดนี้เออนั่น ล้างก่อนนะครับมดแดง โอ้มดแดงหลายคักมื้อนี้ อ่ารอจากเขาครับ
นั่นล่ะผงชูรสรสดีท่านไหนใส่
อ่าบัดนี้ก็ปรุงเพิ่มครับบัดนี้
นี่ใส่ละผงชูรสรสดีเสมอเลย
ปรุง บัดนี้ก็ผักอีตูครับ
จะพาใส่
ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย รสดี ลงไป
เออกินใส่ซะ
ผักอีตู หอมครับบัดนี้ คูเลคูเล คนละคนให้เข้ากัน เรียบร้อย
จังน้อยก็ปรุงได้
อ่าอาหารชั้นสูงครับ เรียบร้อยแกงผักหวานมาแล้วบัดนี้ มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
สดได้ก็สดโลด <laughs> คันบ่เค็ม
แกงผักหวานแซ่บบ่ตา เป็นไงบ่ได้กินโดน
อืม
กินข้าวคำคำนี่ล่ะ
อ๋อ
ซื้อต้มเนื้อมาให้เราเด้
โอ้
ต้มเนื้อมาถุงนึงแล้วกินผู้เดียวด้วย